สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นิ้วหัวแม่มือที่เราใช้หยิบถ้วยกาแฟดื่มกินทุกวัน หรือที่เราใช้มันยกนิ้วกดไลค์ให้กันนั้น สามารถบอกถึงบุคลิกของคนได้ด้วยหรือ นิ้วหัวแม่มืออ่อนหรือแข็ง จะสื่อถึงนิสัยใจคอของเจ้าของมือนั้นได้จริงหรือ หากดูได้เช่นนั้นจริง เราจะมาดูคลิปนี้ไปด้วยกันให้หายสงสัยกันเลยดีไหมครับ หนึ่ง ครึ่งบนยาวกว่าครึ่งล่าง นิ้วหัวแม่มือลักษณะนี้เป็นของผู้ที่มีแนวโน้มที่จะแสดงปฏิกิริยาออกมามากเกินจริง วิตกเกินจริง เป็นคนวิตกจนเกินไป หรือเอะอะจนเกินไป แต่ข้อดีของนิ้วมือแบบนี้ก็มีนะครับ เพราะเขามีนิสัยของคนที่ทำอะไรที่มากกว่าธรรมดา การทำงานก็ต้องไม่ธรรมดา ความสำเร็จก็ต้องมีมากกว่าธรรมดาเช่นกัน เพราะนิ้วมือแบบนี้เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ดีที่สุด มากกว่าที่จะยอมเป็นสองรองใคร เป็นมือของบุคคลที่ต้องการเป็นที่หนึ่ง เป็นคนเก่งในสายงานที่ตนทำ และทุกๆสิ่งที่เขาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวหรืออาชีพการงาน ก็จะต้องมีผลงานออกมาให้เห็น เขาจึงจะพอใจ และหากแม้นว่าเขายังไม่ประสบความสำเร็จ หรือทำได้ตามคาดหวัง เขาก็มักจะเก็บตัวอยู่อย่างเงียบๆ เพื่อวางแผนสร้างฝันอันยิ่งใหญ่อย่างไม่ลดละ เป็นบุคคลที่กระหายในความสำเร็จ มีเป้าหมายชัดเจน ความอยากได้อยากดีที่ติดเป็นนิสัยนั้น ก็ย่อมมีความสำเร็จเข้ามา จนเขาบรรลุเป้าหมายที่วางเอาไว้ และมีอีกอย่างหนึ่งที่น่ายกย่องของเขาก็คือ ความเสมอต้นเสมอปลาย ไม่แสดงทีท่าเย่อหยิ่ง ไม่พยองหรือจองหอง ว่าตนเองมีความสำเร็จ เป็นผู้มีความสำเร็จไว้ให้ตนเองและครอบครัวภูมิใจ และจะไม่ลืมว่า เราต้องเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน และต้องรู้สึกสำนึกในบุญคุณ แก่คนรอบข้างที่ช่วยให้เขาได้มีวันนี้ สอง ครึ่งล่างยาวกว่าครึ่งบน ความเมตตาและความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นลักษณะที่โดดเด่นสองประการของผู้ที่มีนิ้วมือแบบนี้ เขาเป็นบุคคลที่ฝังรากลึกและยึดถือในความเชื่อมั่นของตนเอง และให้คุณค่ากับความเป็นตัวตนของตนเองเป็นอย่างมาก จุดเด่นอีกอย่างของเขาก็คือ เขาใจเย็นเสมอ แม้ในสถานการณ์ที่ถูกกดดัน และนอกจากนี้ เขายังเป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตนได้มา ไม่เกี่ยงว่าเป็นจำนวนมาก หรือว่าเป็นแค่เพียงน้อยนิด และไม่เคยละโมบโลภมาก อยากได้มากจนเกินไป แต่จะอย่างไรก็ตาม นอกจากการรู้จักเกรงอกเกรงใจของเขาแล้วนั้น หากเขาได้ให้คำมั่นสัญญาบางอย่างกับใครสักคน ก็จะไม่ลืมทำตามสัญญาที่ให้เอาไว้ ไม่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่เขาไม่เหมือนใครก็คือ เขาให้ความสำคัญกับสิ่งของเล็กๆน้อยๆ ไม่ดูหมิ่นว่าเป็นสิ่งของน้อยค่า แต่เขายังสามารถมีความสุขกับมันได้ ความอ่อนโยนและความมีจิตใจดี บวกกับความอ่อนน้อมถ่อมตนของเขานั้น ทำให้เขาเป็นคนมีเหตุผล แต่ในขณะเดียวกัน ในใจของเขาก็ไม่ลืมที่จะคิดค้นคว้าหาความก้าวหน้าอยู่เสมอ และสิ่งสุดท้ายที่น่ายกย่องอีกอย่างก็คือ ความซื่อสัตย์และความเป็นผู้มีจิตใจที่งดงามของเขานั่นเอง สาม ครึ่งบนและครึ่งล่างมีขนาดเท่ากัน ลักษณะของนิ้วหัวแม่มือแบบนี้ แสดงถึงนิสัยของเจ้าของมือ ที่ชอบแสวงหาความสมดุลให้กับชีวิต เพราะเขาชอบที่จะทำตัวให้กลมกลืน ให้เข้ากันได้กับทุกสิ่ง รวมถึงสิ่งที่อยู่ภายนอกตัวเองก็เช่นกัน เขาจะมุ่งมั่นที่จะบรรลุถึงมันให้ได้ ด้วยความสมดุลที่ดีของเขานี้เอง เขาจึงเป็นคนหนึ่งที่คนรอบข้างให้ความไว้วางใจ เมื่อใดที่มีความขัดแย้งเกิดขึ้น เขาจะได้รับความไว้วางใจให้แก้ปัญหานี้ เพราะการแก้ไขกรณีขัดแย้งแบบนี้ ไม่มีใครทำได้ดีเกินกว่าเขา ด้วยผลงานที่เขาทำสำเร็จมานักต่อนัก ตอนนี้คุณเชื่อหรือยังครับว่า เขาเป็นคนมีเป้าหมายในการสร้างสมดุลในทุกสถานการณ์ของชีวิตที่เขาประสบพบเจอ ปรัชญาของหยินและหยางคือสิ่งหนึ่งที่เขาให้ความสนใจ หากมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้น เขาจะจัดการกับมันเพื่อค้นหาด้านดีของมันออกมาให้ได้ หากแม้นว่าเขาพบสิ่งใดที่น่ารังเกียจ เขาก็จะคอยสังเกตและค้นหาความสวยงามของมันออกมาให้ได้ หากความมืดครอบงำ เขาจะค้นหาสัญญาณแห่งแสงสว่างนั้นออกมาให้ได้ ด้วยทัศนคติที่คิดเป็นบวกของเขานี่เอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาก็มักจะหาทางออกได้อยู่เสมอ สี่ นิ้วหัวแม่มือมีความยืดหยุ่น นิ้วหัวแม่มือที่ยืดหยุ่นคือนิ้วที่สามารถโค้งงอหรือเอนไปข้างหลังได้มาก และมีส่วนโค้งที่เห็นได้อย่างชัดเจน นิ้วหัวแม่มือแบบนี้ บ่งบอกได้ว่าเขาเป็นคนปรับตัวเก่ง มีความยืดหยุ่นเหมือนหัวแม่มือยังไงอย่างนั้น ความสามารถในการปรับตัว ทำให้เขาสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา และสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว ที่ถือได้ว่าเป็นจุดเด่นที่ชัดเจนของเขา และความยืดหยุ่นนี้เอง ที่ทำให้เขามีเสน่ห์ จนกลายเป็นคนที่น่าสนใจได้อย่างเหลือเชื่อ เพราะมันเป็นคุณสมบัติที่ทำให้เขาสามารถเอาตัวรอดได้ รอดได้จากหลายสถานการณ์ เป็นผู้ที่ทำตัวเหมือนกับไม้ไผ่ที่อ่อนไหวไปตามลม ทำตัวให้กลมกลืนหมุนไปตามแรงเหวี่ยงของโลก ก็ย่อมจะปลอดภัยกว่าจริงไหมครับ ข้อดีอีกอย่างของเขาก็คือ การยอมงอมากกว่าโดนหัก ถึงแม้จะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน เขาก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ หากการเปลี่ยนแปลงนั้นจะทำให้ทุกสิ่งอย่างดีขึ้น ด้วยบุคลิกภาพที่ยอมเปิดกว้างของเขานี้เอง จึงมีส่วนเป็นอย่างมาก ที่ช่วยให้เขาบรรลุจุดมุ่งหมายของเขาได้ นี่เป็นคุณสมบัติที่ดีและหาได้ยาก เพราะมันยากที่จะมีเช่นกัน จึงทำให้เขามีความได้เปรียบเหนือคู่แข่งทุกครั้งที่ลงสนามแข่งขัน ห้า นิ้วหัวแม่มือไม่ยืดหยุ่น นิ้วหัวแม่มือไม่ยืดหยุ่นก็คือนิ้วที่ทั้งตรงและแข็ง นี่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเจ้าป่า ที่มีความแข็งกร้าวและดื้อรั้น แต่อย่าเพิ่งตกใจไปครับ นิสัยแบบนี้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องเลวร้ายเสมอไป ผมจะยกตัวอย่างให้ท่านฟังกันนะครับ คนแบบนี้หากได้ตั้งใจทำอะไรแล้ว เขามักจะทำให้สำเร็จ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะยากแค่ไหน เขาจะใช้ความแข็งแกร่งเป็นแรงผลักดัน ให้ไปให้ถึงฝันให้จนได้ ความแข็งกร้าวของคนไม่ยอมแพ้ ก็ทำให้เขาบรรลุเป้าหมายได้เช่นกัน ถ้าหากเขาได้ตั้งใจแล้ว ก็ไม่มีวันที่เขาจะเปลี่ยนใจ ถ้าสิ่งนั้นเขาอยากได้ก็ต้องได้ โดยจิตวิญญาณที่มุ่งมั่นของเขานี่เอง กลับทำให้เขาเป็นคนที่น่าไว้วางใจ และควรค่าแก่การไว้วางใจ เพราะคนรอบข้าง ต่างก็มั่นใจว่าเขาจะไม่ทำให้เราผิดหวัง ความภักดีของเขาไม่มีวันเปลี่ยนแปลง และควรค่าน่ายกย่องอย่างแท้จริง คราวนี้คุณก็เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่า ความมุทะลุความดื้อรั้น ก็สามารถนำมาปรับใช้ให้เป็นไปในเชิงบวกได้ และได้ดีเสียด้วย แทนที่จะมองเห็นเป็นแค่เพียงด้านลบ แต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ ก็จะต้องมีคำว่าเหตุผลมาร่วมใช้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าท่านจะได้รับความรู้ความบันเทิงจากวิดีโอคลิปนี้กันบ้างนะครับ การค้นหาตัวเองให้เจอนั้น เป็นการยากและกินเวลาที่สุด หลายคนตามหาตัวเองมาทั้งชีวิต หาเท่าไรก็ยังไม่เจอ แบบนี้ก็มีให้เห็นมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร หรือเหมาะกับอะไร แต่ผมโชคดีที่หาตัวเองเจอตั้งแต่อยู่ในช่วงวัยหนุ่มสาว จึงทำให้หนทางชีวิตที่ได้เดินมานั้น มีกลีบกุหลาบโรยมาตามทางกับเขาบ้าง หากท่านเป็นคนหนึ่งที่กำลังหาตัวเองอยู่ หรือหาเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอสักที หรือว่าท่านโชคดีหาตัวเองเจอแล้ว ก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันบ้างนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม